นะครับสวัสดีครับวันนี้ ว่างเว้นจากการไปวิ่งมาแล่นมาพามาใส่เบ็ดคันเบ็ดไม้ไผ่สี่หลัง กับเหยื่อ เหยื่อไอ้ นี่เบิ่งเหยื่อ หอยพี่น้อง อุ้ย มาเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ไป เอาไปเอาตกหัวมัน พวกมันจะบาดมือเหรอวะ ไป ลงเอาลง เอา เรียบร้อยไปหนึ่งหลัง ไป ตามมาพี่น้อง ไปดูหลังต่อไปมา เอาเอามีดให้ผมหน่อยนะ ถือว่า ใส่เกินไปวะ ดูกันแบบยาวๆดูกันแบบยาวๆ หลังสุดท้าย เรียบร้อยครับพี่น้อง กับบรรยากาศ ข้างน้องเอ้ยข้างทาง คลองข้างทางเลยพี่น้องเด้อไป เดี๋ยว ในเวลาผมจะพามาเบิงช่วงบ่ายๆพุ่นละใส่ไปย่ำเช้าโอเคนะครับเนาะไป ยามมา <laughs> ทีหลัง บ่มีเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาหอหาหอยใส่ไปก่อน ไอ เพื่อมายาม ตอนเช้ามื้ออื่น เพราะว่าช่วงนี้ อู้คน หลาย จักคนมานั่งตกปลาจักคนมานั่งหยังบุ คือสิบ่เลิกหรอกกลางเว็น เอาไปรุ่นยามเช้ากันครับ เดี๋ยว หา หอยใส่อีกก่อน เพื่อมาลุ้นกันมื้อเช้าครับ ส่วนก็เว้นคนหลายเกินครับ น่าสิบ่เหลือถึงเฮา <laughs> โอเคนะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะมาลุ้นกันมื้อเช้าครับผมพามาเบิ่งตอนเช้าๆเด้อ ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆมา กูเวทยามเวทยามเช้าครับได้ไปแล้วขั้นหนึ่ง บ่หมาน นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นที่สองกัน โอ้ มิด ซีรี อุ้ย บ่ถึกบ่ถึก โอ้ยยังเหลือหอยอยู่ตัวนี้ หอยยังยังอยู่ แต่ว่า เมื่อกี้ย่างมามีคนบอกว่า ติดตัวหนึ่งเขาบอกว่าแต่มันตาย แต่มาเบิ่งกันครับ ไม่ครับ นี่มาขั้นนี่พี่น้อง อือ มึง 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 อู้ตายตายว่ะพี่น้องตาย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องนะ เดี๋ยวเบิ่งกันทำกัน เดี๋ยวเบิ่งทำกันชัดๆกัน เอ้ย ตายตาย โอ้ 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 ว่าได้ปนแต่มันตายพี่น้อง โอ้ เห็นเนาะ โอ้ตายตัวหนึ่งว่าได้ปน นี่ เหยื่อ หอยตายครับพี่น้อง หนึ่งตัว เออ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งต่อไป ใส่น้องอีกหลังหนึ่งเนาะ มิดซีรี เหยื่อหอยเราโอ้ย โอ้ยังยั่งอยู่คือเก่า เอ้า หมานมาหนึ่งแต้มพี่น้องหมานมาหนึ่งแต้ม <laughs> โอเคนะพี่น้องเนาะ ได้หนึ่งแต้มมานี่ แต่มันตาย นะครับข้ามคืน นี่ครับพี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง ปลาคอหัวโตแต่มันตายล่ะ เบ็ดสี่หลังได้หนึ่งตัว <laughs> โอเคนะพี่น้องเนาะ คุ้มบ่เนี่ยคุ้มอยู่มั้ง พอได้ปน <laughs> โอเคนะครับ หนึ่งแต้ม อ่าผมได้มาอีกสามขั้น หรือมาเป็นทั้งหมดอีกเจ็ดขั้นเดี๋ยวหาหมายใหม่ให้เบิ่ง นะครับ เชฟออกหากินระบาดเนี่ยโอเคนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับเชฟดาสไตล์ทั้งในเพจเชฟดาและ YouTube ครับผม